ประกาศประกาศในคลิปนี้ผมปวดปวดฟันคุดปวดแล้วปวดอีกปวดจนต้องไปถอนถอนเสร็จกลับมาปั๊บก็ต้องอัดเกมโอ้ยมันปวดโลบมในปากไปหมดขออภัยถ้าพูดไม่ชัดตีแล้วทำไมไอ้บูมันหน้าขาววะ
ฮะ
เออ
แอล จี บี ที
What
ไม่มึงเผือกเลยเนี่ยทำไมมึงเผือกวะ
การจอไปแล้ววะ
ไม่มึงเผือกจริงๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นเผือกเลย
กูแคปให้ดูกูไม่ได้โกหก
ไม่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 
ไอ้บูมเผือกทุกคนก็จะเห็นแบบกูได้ไอ้บูมมันเผือกไอ้ไอ้บูมมัน two-tone เลยเหมือนไอ้บูมมันขาวมากแล้วมันไปอาบแดดมาด้านเดียวเข้าใจปะ
สาม ไม่ไม่ ไม่นะปกติ
แต่กูเห็นไอ้บูมมันขาวมากเลยนะ
ลงไหนอะ
นั่นดิ
โปชิงไล
โอ้ย
กูว่าตายแน่ๆเลยวะยังไงดีอะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะไร
ไม่ได้ลงนานแล้วไป
เออจริงๆ
เออ
บ้านไหนนะบ้านนี้ใช่ไหม
เออกูรู้บ้านนี้
ไป
ไอ้กูตามมึงนะอะทำไมระยะห่างเรามันไกลจังวะฮะ
ไอ้ไก่
ใช่อยู่ทำไมกูรู้สึกมึงกับกูนี่ไกลกันมาก
จริงเหรอ
จริงวันนี้บินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเนี่ยรอดอ จำนวนปริมาณคน เหมือนมาเล่นทั้งเซิร์ฟ
โอ้โหนี่กูอยู่ท่ามกลางผู้เล่นเลย
โอ้โหซ้ายไปซ้ายไป
<laughs> โบสถ์มีโบสถ์มีโบสถ์มี
ไม่เราไม่เราไม่ไปโบสถ์ไปไปบ้านนู้น
เล่นเลยบ้านบ้านเก่าบ้านเก่านู่นนู่นนู่น
เออเออบ้านเก่าไอ้บุ๋ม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 
บ้านเก่าไอ้บูมโอเคบ้านเก่าไอ้บูมนั่นคือชื่อบ้านเก่าไอ้บูม
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นตายบ่อยมากเลยนะ
เมื่อก่อนกูจะชอบมาลงคนเดียวตรงนี้แล้วไปช่วย
เออใช่ใช่
แล้วก็เจอคนมาลงร่วมกับกู
รู้สึกมีอารยธรรมสุดๆเลย ฮึบจ้า
เออนี่แหละพอได้เล่นหน่อยหูหมอท่ากี่นัดเนี่ย
อืม เฮ้ยดวงดีกูเข้าบ้านนี้นะ
เฮียเปิดเปิดยิงแม่งเข้าไปในบ้านเลยแล้วกันไอสัตว์
ใจเย็นใจเย็น
ยิงแม่งเข้าไปในหมู่บ้านเลย
ใจเย็นอุ้ยอุ้ยกระเป๋า
ไอ้เหี้ยทั้ง ทั้งโกดังมีคากระบอกเดียวนี่คืออะไรวะให้กูเล่นเหรอ
มีกล้อง มีก็คือมีปะวะฮะมีปืนดีกว่าไม่มีปะวะฮัลโหลบอยมี red dot
เฮ้ยมีหมอกมีหมอกด้วยเหรอ
จริงเหรอเฮ้ยหมอกลงอุ้ยหายไปนาน
เฮ้ย วี เอส
โอ้
เฮ้ยบ้านบ้านกูมีปืนเพียบเลยบอยมึงมึงมามึงมาช้อปปิ้งได้เลย
โอเค
เยอะเยอะจริงๆโอ้ยกูปวดฟันคุดจังเลยกูปวดฟันคุดทุกคน
เออ
ทำไมฟันคุดมันปวดได้ขนาดนี้
แล้วมึงก็ไปตั้งมอท่าบนโบสถ์หลังคาโบสถ์เนี่ยยิงไปไหนก็ได้
เออเฮียเออ
มันบรรยากาศเหมือน Silent Hill เลยมันเอาออกไปนานมากแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเอากลับมาเนี่ยเพิ่งเห็นนั่นแหละ
หมวกเนี่ย ใต้โบสถ์ต้องมีสาวกพระเยซู
กูในใต้โบสถ์แม่งมีคนแน่เลยเฮีย
ใช่สาวกพระเยซู
มีมีคนเจม
มีมีมี ขวา น็อกน็อกน็อก เฮ้ยชิด
เจมมากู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 เจม
จากซ้ายซ้ายซ้ายบ้านบ้านบ้านยิง
เฮ้ยมีคนมีคนมาได้ยินเสียง
แตกเอ้า เชี่ยกูลืมชักกระสุน ฝากแบกด้วยเพื่อนเชี่ยบนบ้านนี่ก็ยิงจังเลย ฟันคุดกูก็เจ็บเหลือเกินโอ้ยเจ็บฟันคุดไอตัว เอ เค อยู่ไหนอะไกลปะ
ไอเคเหรอไม่รู้ว่ะ โบสถ์ใหม่ไม่ชินด้วยดิ
กูกูเหลือลูกห้ากูเหลือลูกห้าอยู่แปดนัด สวยไอ้บอยกูมีลูก วี เอส เอส ให้มึงอีกหกสิบ
กูมีกูมีเพียบเลยอ่ะพี่ตอนเนี้ย
ถ้างั้นกูขอยาแก้ปวดกูปวดฟันมาก
ก็ไปแม่งเลยสัส
เฮ้ยสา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 ย สายมึงเลยอะสายใกล้มากใกล้มากหน้าไอ้บูมเลย ไหวไหมไหวไหม
น้อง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 
สวยครับพี่ เฮ้ยกูว่ามันมีอีกนะระวังนะเออเอานี้ไปยาอืมยาแก้ปวด
ได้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 เก็บปืน
เอาเอานี่ไป
ไหนๆก็ได้ไหนได้กูขอลูกห้าได้ไหม
มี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 อ่ะ หกสิบ
โอเค
ไป
ตัวหน้าโบสถ์กูยังไม่รู้เลย
อย่าอย่า หน้าโบสถ์อ่ะจะไปรู้จริงๆเหรออย่าไปเลยเจมอย่าไปเลย
อย่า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 ไปเลยอย่าไปอย่าไปเลยอย่าไป
เจมส์เซ็งอุตส่าห์ยิงได้แต่ไม่ได้รูท รู้สึกเซ็ง
ไปเล่นบ้านอาถรรพ์เราไหม
เออบ้านความตาย
บ้านความตายบ้านตายเออ
อุ้ยไม่ได้ไปนานมากแล้วนะบ้านนั้นนะ
ใครมีใครมีแม็กบ้างวะ
ไม่มี
แม็กแม็กเออาร์อะไรก็ได้อ่ะกูใช้บีเอสเนี่ย
มีแต่สไน
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออแต่บ้านแห่งความตาย
มีแค่สิบนัด
make sense
ไปบ้านความตายไป
ว่าแต่บอยมึงมาเอาลูกลูกนี่กูก่อน
เอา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 
เออ สมัยก่อนบ้านความตายนี่คือแบบ
ไปไปบ้านความตายไป
เราไม่เคยแพ้เลยนะเราลงบ้านนี้เราชนะตลอดแชมเปี้ยนห้าปีที่แล้ว
ไม่ได้เล่นนานแล้วบ้านหลังนี้โดนฝีมือตกเปล่า
ก่อนเลย
เฮ้ยคนปะน่ะไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย
ลูกซองลูกซอง โอ้ยเฮียนี่ยิงแล้ววิ่งเฉย
โคตรตกมาก
เฮียมึงวิ่งกูยิง
ไปดูดิไปดูแต่ว่ามันผิดลูกซองมันไม่
สับใน
มันมีแต่
น่ามีอะไรนะ
ตำนาน
ลูกซองมันไม่น่ามีอะไรนะ
เออ
อาจจะมียานะขออนุญาตแวบมาดม
ไปรูดยาในบ้านดีกว่ามั้ง
แวบมาดมศพก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยครบว่ากูที
ครบอยู่ เออกูครบอยู่
โอเคกูวิ่งไปหาพวกมึงกันกลัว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 
มามามา มันไปแล้วไปแล้วเข้าบ้านความตายไป
ไป
โอ้ยคิดถึงบ้านนี้ไม่ได้มานานนาน บ้านสองชั้นสุดรัก
ใครเอาคาไหม
อืมอะไรเนี่ย
ใครเอาสไนไหม้
อู
เออ
เฮ้ย ก
อยากลองปะ
ู อืมเก็บของกัน
ไอใครเอาคาเปล่า
กูมีโมซินนะโมซินเนี่ยคากระสุนอันไหนมันย้อยกว่ากันวะฮะ
เหมือนกันมั้งไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่ขี่โม่ บอยยังชอบขี่โม่อยู่ด้วย พวกนี้ก็ยิงกันในเมืองอย่างนั้นแหละ
ถ้าไม่ได้ว่ะมันไม่นิ่ง
อื ม เอาสักร้อยร้อยยี่สิบเมตรไหม ร้อยยี่สิบเมตรบูม
ไม่มีคนเลยก็ไม่เห็นคนเลยนั่นนะ
จัด จัดไป ยิงยิงไปเดี๋ยวก็โดนเองอ่ะ อ่าอย่างนั้น ลงหัวบึ๊บ
มาดึงบุมอยู่จุดอยู่จุดเพิ่งยิงแต่ว่าที่ดูกระสุนว่ามันลงถูกลงลงถูกไหม
ถูกถูกร้อยยี่สิบเมตรดูดิ
บุมไปอีกนิดนึงบุมแต่มันอยู่ในบ้านกันนะบุม
มันอยู่ในบ้านมันก็ไม่โดนปะวะฮัลโหล
เออไม่โดน แต่ว่าโดนแม่นอยู่นะแม่นมาก
อืม ใช่
แต่ว่าไม่มาอยู่ในบ้านกัน
อีกสักนัดแล้วกัน
เพราะนั้นเพราะนั้นยิงไปก็ไม่มีผลอะไร เราเข้าวงก่อนไหม
ว่ามันได้ยินเสียงแสบหูมันเลิกยิงเลย
เออมันเลิกยิงเลยไง
แล้วมึงว่าหมอท่าของจริงจะลงหัวกูหรือเปล่า
เราจะแคมป์ตรงนี้เหรอ
เอาไงดีวะกูก็ไม่รู้วงมันไปข้างล่างนะวงมันไปข้างล่างมึงเห็นปะเนี่ย
หรือว่าเราจะ เฮียไปเอารถว่ะ
เอาว่ากูเจอ buggy แล้วหนึ่งคันเดี๋ยวไปเอาแล้วกันนะอย่างน้อยก็หาอีกคันหนึ่ง
เอ้ยกูเห็นรถอยู่คันนึงตรงโบสถ์อ่ะเอาไอ้เฮียนั่นขับไปแล้วนี่หว่า
ใช่เออขับไปแล้วดิเออ
เออ
เอาคันนี้ก่อนเดี๋ยวไปหาอีกคันโอเคปะ แล้วเราก็จะขับไป ทำไมวงมันข้ามไปก่อนนู้น
เออเออเออ
เอาละสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อไปคือเราจะเข้าวงยังไง
เจอรถคันหนึ่งแล้วเจมส์จอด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 จอ้ดจอดจอด
เอ ยดี
มารับไปบูมเลย
อ่า วงฝั่งนู้นซ้ายหรือขวา
สะพานสะพานสะพานนี้ไม่น่ามีคนนะ
สะพานไหน
สะพานซ้ายอ่ะ
โอ้ยกูปวดฟันแป๊บนึงกูปวดฟัน
กูนำกูนำร่องกูนำร่องเคยปะ
รถ
โอเคโอเคโอเค
กูนำร่อง
รถเชียนี่
คือจากใจ
กูนำร่องเคยปะ
มึงนำเลยเพื่อน กูว่ามันเหม็นเหม็นว่ะ
อะไรเหม็นวะ
รู้สึกมันหอมมากเลยตอนนี้
<laughs> สะพานเนี่ยกูรู้สึกกัน ไม่รู้อ่ะ ทำไมกูรู้สึกว่าทุกคนต้องพึ่งพายี่สะพานอันนี้วะ
ดี ดีนะยิงมอท่าไปแล้วไม่มีอะไรเสียแล้วกูในชีวิต
<laughs> โอ้ยตายตายแน่ๆกูมีกูมี
ไม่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 มียาเด้งเลือดสักอันหนึ่งเลยเฮ้ยเจอรถเจอรถแรงเจอรถแรงเจมมาเปลี่ยนตรงนี้มึงเปลี่ยนกับบูมไป
เออชักกันนี้ดีกว่า
โอเค
การจบคลิปเร็วไงไป
อ่าอย่างน้อยมีเกราะนิรภัยอืมดีมากบูมขึ้นมาเลย
เดี๋ยวกูไปกูไปสเกลสะพานก่อนนะ
ได้เลยมึงบอกไม่มีใช่ปะได้เลยเพื่อนกูจะตามมึง
เดี๋ยวกูไปดูก่อนถ้ากูตายแสดงว่ามึงไม่ต้องมาโอเคไหม
จับไป มันก็ไม่เหลือทางไปแล้วบอกว่าไอ้เหี้ยเอาตรง
ลงน้ำขับเรือ
เออขับเรือไง
หวังว่าน่าจะเป็นแผนสุดท้าย
ถ้ากูตายถ้ากูตายมึงก็ไม่ต้องมาโอเคไหม
โอเคโอ้มึงนี่โคตรรักเพื่อนเลยแต่ว่าตอนนี้ เอาอะ หมุนหมุนอืม
โอเค ไอ้เหี้ยนี่มันติดอันดับวงที่เราไม่เคยชนะชนะน้อยมากตั้งแต่เคยเล่นเกมนี้มา
แบบดิจิมอน เออจริง วงที่ไปค่ายทหารนี่เราแทบจะแบบ
โอ้โห military base
แพ้ตลอดโอ้
โคตรเกลียดเลยวงเหี้ยเนี่ย
my god กูต้องขับขับเบรกเบรกกูต้องเรียนรู้ว่าเบรกมันต้องใช้ยังไง มียาน้ำใช่ป่ะเยี่ยม
กูไม่มียาน้ำเลยสักขวดเราจะขับเราเราจะนั่งเรือไปไหม
ไอ้กูมี แล้วมึงไม่ไปอ่ะมึงไม่ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูปั๊มยามึงดิเดี๋ยวกูโดนยิงกูตายทำไงอ่ะ
ก็ตาย ตาย
มึงมึงไปเราจะไปเรือกันไหมไปเรือง่ายกว่าไหม
มีเรือแต่เราเราไปเรือเราตายทุกครั้งเลยนะจากใจ
อาจจะมีเรือ โอเคโอเค
เอองั้นไป ขับไปนี้เข้าไปเลย
โอเคโอเค
เข้าไปกลางไปยิงเลย
อ่าให้มันรู้ให้มันรู้ซะบ้างพวกเราเป็นใครเฮีย
ตายไปตายช่างมันไอ้เหี้ย
เออคิดคิดเยอะๆแม่งมันคิดเยอะๆตายตลอดอย่าคิดน้อยๆบ้างไอ้เหี้ย
จริง
เออ เนี่ยขับไปโง่เนี่ย
ไม่มีหรอกดู
ยิงสวนยิงสวนมากเลยมาดิเหี้ย
ฝนตกขนาดนี้
มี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 
เนี่ย
มีมีคนมีคนมันโผล่หัวมากูต้องขับต้องไปขับไอ้เหี้ย มีมันมี
<laughs> เจ้ยพระเจ้าช่วย
ไอ้เหี้ยกูกด กูกดซูมคูณสี่มันย่อหัวออกมาสองตัวไอ้เหี้ย
ดีนะกูไม่ขับเข้าไปต่ออีกนิดเดียวโอ้ยกูเจ็บฟันกูเจ็บฟัน
ไปไปไปแล้ว กับตายแล้ว
โอ้ยไปไปไป
แถวนี้น่าจะมีเรือนะ
เออเรือบ้างมีว่ามีเรือบ้างมึงว่ามีเรือป่ะ
เหี้ยแม่ล่อหัวมาเหมือนงูเลยไอ้เหี้ย
มีมีเรือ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 
ไหนเรือไหนไอ้
ตรงกูนี่ตรงกูนี่มาดิตรงโกดังนี่มีเรือลำนึง
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยไหนวะไกลป่ะ
ไม่ไกลตรงนี้ตรงนี้เชี่ยแม่งเกือบแล้ว
เห็นไปล่อไปไม่เห็นหัวล่อล่อเหมือนงูเลยเหี้ย
โอ้ย เหี้ยไหนเรือ
นี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี่ย
อ๋อแล้วมึงวิ่งมาโกดังหาเหี้ยอะไรเล่า
นี่กู
ไม่ไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
กูแป๊บแป๊บแป๊บกูขอ bandage ก่อนนะกูขอ bandage ก่อนนะไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นไม่ไหว bandage หนึ่ง
ไปเถอะไปไปก่อนแล้วกัน
เหี้ยอะไรก็ได้อะไปที
เข้าวงเข้าเข้าวงก่อนให้ให้เลือดให้เลือด
อ่าเข้าวงก่อน
ให้ให้เลือดไม่ลดก่อน
กูขอปั๊มไปเด็กกูขอปั๊มไปเด็กคู่หนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยเราโอ้ยบอยเดี๋ยววงมันจะบีบติดแล้วอ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้บูมี bandage ปะเนี่ย
อะไร เออ เออได้อยู่
มีมีกูมี first aid ไม่เป็นไรมันปั๊มไปได้ไหม
โอเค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 
กูรอให้มันเหลือน้อยๆก่อน
งั้นกูขับผ่านขับขับข้ามสะพานไปเลยโอเคไหม
โลภ
เออเออเออไหวไหวไหวเชื่อกู
ขับไปเลย สเปรย์กูตกเรือกูเยียตายเลย
กูโกรธไอ้เหี้ย
เออมาดูรถมาดูรถ
ไม่มีรถมีรถข้ามไปข้ามไป
เฮ้ยมันโดน
ไม่จอดอ่ะ
สะพานในความใจ
ไม่จอดเหรอ
มันไม่จอดอ่ะ
ไม่
ไม่จอดไม่จอด
ไม่ไม่หมายถึงสะพานนะมันยิงยิงกันเป็นสะพานในความใจ
เออให้ให้มันไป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 
โอ
เออยิงกันไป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 
้มันจอดกันเออยิงกันมันเลยยิงกันมันเลย
อ่า
วู้
เออรอดแล้ว
เฮ้ยเราไปนู่นเลยป้าสะพานนู่นเลยไหม
โอเคโอเคโอเค
เออเราไปที่วงกว้างๆเข้าวงไปเลย
เอออย่าไปอยู่เลยเฮียตรงนี้ นี่เราจะลงตรงนี้แล้วเราวิ่งเข้า คือเข้าค่ายไปเลยวะ
ป้าเออ มันเป็นมันเป็นมันเป็นมัน
ไอ้สัตว์กูไม่อยากจะพูดว่ากูมีประเด็นแค่สองอันเฮียจากใจ
เราอาจไปเราอาจไปจอดเมืองแอบรุดไหม
เออเราอาจไปจอดเมืองนู้นเลย
เออได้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 เฮ้ยน่าสนใจว่ะแอบเมือง
อย่างน้อยในเมืองก็พอได้สู้นะไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ริมสะพาน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ
เอาปะเอาปะเอา
เฮ้ย
้
ปะเอาปะ
เอาดิ
เฮ้ยแล้วมึงไม่คิดว่าแบบจะมีเฮียอะไรอยู่แถวๆนี้บ้างเหรอมึงเห็นเรือมันเกยตื้น
เฮ้ยมีมีมีคนมีคน
ซ้าย
ไหนวะ
หลังเรือนั้นปะ
หลังไอ้เหี้ยหลังหลังหลังซากปรักหักพังเนี่ย ซูมดูแป๊บนึง
ว่ามันมันแหกไหม
ไม่ไม่มีนะ
ไม่ตรงนั้นก็มีอีกกล่องนึงอะเห็นปะ
มันมีเรือจอดอยู่บนฝั่งมึงไม่เห็นเลย
ใช่แต่ว่ามันไม่มีคนมันไปแล้ว
ไม่แล้วแล้วข้างหน้าแล้วข้างหน้า airdrop ข้างหน้า
โอ้โหมันมีกี่กล่องวะเนี่ยเอากล่องเอา
สองกล่องมีสองกล่อง
เอาเอาเอาของกลางน้ำไหม
ได้เลย
เอากล่องนี้เหรอ
กล่องนี้ก็มีคนดักสะพานอยู่นะ
โอ้
ว้าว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 เข้าเมืองเหรอเข้าเมือง ไอ้ขับขับขับ
กูตกเลย
ว้าวไอ้บอยดำน้ำดำน้ำเข้าฝั่งไอ้บอยดำน้ำเข้าฝั่ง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 
ไม่เอากูวิ่งเข้าไปมึงวิ่งเข้าไปมึงวิ่งเข้าไป
ต้องต้องไอ้ฟังต้องไอ้ฟังละต้องไอ้ฟังละ
เออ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  โอเคโอเคโอเค
ลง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 
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโดนเต็มหัวเลย
อุ้ยเฮียมึงดำน้ำได้ใช่ป่ะ
จำไม่ได้
ไอ้บูมมึง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจมยิงตัวมันเจมยิงตัวมันเจมยิงตัวมันเจมเจมไอ้เจมไอ้เจม
ส่วนหา โอ้โหยัดแม่กู
ไอ้เจมมายิงตัวมันดิ
บอย
มีเล็ด
เจม
ไปบอยบอยอยู่นิ่งๆบอยบอยอยู่นิ่งๆ
ไอ้บูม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 เรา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 วิ่งไหม เราวิ่งเข้าไปค่ายเถอะอย่างน้อยให้เด็กได้ดูไงว่าแบบเราพยายามแค่ไหนโอ
เราแย่แล้ว
เออ
เคปะ
เออพยายามมากเลยไป
เราจะไปแคมป์อยู่ในหลืบสักที่หนึ่ง
มารูทของก่อนไหมแถวนี้มีบ้านสองหลัง
ที่อยู่ในค่ายอ่าโอเคโอเค
ปืนกูโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย ใครอยู่ในบ้านปะ
ไอ้บูมไหม
เรา กู เจอหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกู
ปืนค่ายทหารนี่บูม
มีเอสเค เอส อยู่ข้างล่าง นี่มันเกินเยียวยาครับว่า PUBG ไปแล้ว เชี่ยแต่กูว่าไอ้เหี้ยกล่องเมื่อกี้เราก็น่าจะแตกอะจริงๆกูไม่รู้ว่ะ
พี่เกก็ดันยิงแม่นเข้าหัว
เออ
เออนัดเดียวกูหัวหลุดเลย
เอาบอยไม่มีหมวกเหรอ
มีดิมีหมวกเลยเลือดไม่เต็ม
แม่แหละ ลงไปทั้งหมวกกันแหละ
ลงไปทั้งหมวก
เฮ้ยเหี้ยดักแคมป์สะพานหาพ่อผมขอให้พ่อมันตายทุกคน เหี้ยจริงกูสาบแช่งนี้เหี้ย
ออกขวาไปเจมออกขวาไปเชื่อกู
โอ้โหและเหลือทั้งสามสิบสามคน ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยที่เล่นกันเป็นงาน
พวกเหี้ยที่เสือไวโว่
แม่งเล่นกันทุกวันเลยสัตว์
ที่ทำไมมันยิงกันรัวอย่างนั้นน่ะในค่ายทหารน่ะ
ใช่ใช่โหไอ้ลักไอ้ลักกี้จอนแม่งฆ่ามึงดูดิฆ่าหมดเลยอ่ะ
มันเอาเรื่อง
นะมันบางทีมันก็ลำบากลำบากเนาะ การที่แบบ คนสักคนหนึ่งแม่งจะเอาชีวิตรอดเนี่ย มีคาร์บไหมแบบตัดต้นไม้ทำแบนเดดเงี้ยมีไหมตัดขุดหิน
มันโดน
เล่นไอ้เหี้ยไปเล่น Forest นะเดี๋ยว Forest นะเจม
ทำ pickaxe เนี่ยขุดดินลงไปเป็นบังเกอร์อย่างงี้ไหม
เออเนี่ยขุดจากเนี่ยกูไปออกอีกทีนู่นเลยไอ้แม่ง
<laughs>
กูไปขุดออกอีกทีแซนฮอกเลยไอ้
เฮ้ยสภาพอากาศดีแล้วเป็นใจให้เราชัวร์
เออ
บ้านเฮียเนี่ยนะโรงพยาบาลเก่าเนี่ยนะ
โอ้กู ไม่ได้เล่นอย่างนี้มานานแล้วกูจำได้แล้วพวกเราก็จะต้องไปหมอบแถวๆค่ายทหารตรงรั้วเนี่ยแล้วก็โดนยิงตายเว้ยเหี้ย
เออ
ประจำเลยที่เนี่ย
โดนยิงได้
ตายผาดสุด
โอ้ยหัวสองขอบคุณครับ
เปลี่ยนเกาะ
กระโดดเข้ามาโดนยิงตาย
ฮะ ทำไมกูได้ยินเสียงที่มันเป็นเหมือนน้ำน้ำ
น้ำเสียงน้ำใช่ไหมใช่ไหมเออคิดว่ากูเป็นคนเดียว
เออ What the fuck
บร เฮ้ยบูมกว่าสอง
กูใส่กอสองอยู่เต็มเลย ไม่ได้โดนยิงอะมีคนอื่นโดนยิงแตกไปแล้ว
อ๋อ
กูกูจะตายโหงแล้วโดนยิง
เอาไงดีวะ
มึงไปมึงไปหอบังคับการดิเจมส์
พอบังคับการได้นะเพื่อน
เนี่ย เออ
หาที่แอบที่เราเล่นแล้ว ปลอดภัยดีกว่า
ไปหอบังคับการ
ปลอดภัยไอ้เหี้ยแทงน้ำมันนี่ไง แทงน้ำมันตรงนี้
จริงเหรอนอนในน้ำมันเหรอ
เออแถวๆนี้
เฮ้ยมีรถมาข้างหลังมึงรถมาข้างหลังมึง
ช่างหัวรถ
แอบแอบแอบช่างแม่ง มีเสียงก็โดนยิงอะกูบอกเลย
เดี๋ยวมันออกมันออกขวาอย่าออกซ้าย
มันเข้ามันเข้าหอบังคับการใช่ไหมเออมันเข้าหอบังคับการว่ะ
เออ
ไปแล้ววะ
บอกไงวะ
มันเสียวหอมันชนหอบังคับการว่ะ มีมาอีกคันนะ
กูบอก
พอมึงตายอ่ะ
กูไม่รู้แล้ว
แล้ววงแล้ววงไม่ไปเข้าหอบังคับการทำไมวะ
น่าจะกระโดดปีนขึ้นไปข้างบนได้เลย
ไม่คือแบบอารมณ์ประมาณว่าใครจะไปคิดว่าไอ้เหี้ยจะอยู่บนแทงถังน้ำมันอะไรเงี้ย
มึงขึ้นหามึงปีนขึ้นไปบนแทงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ คือมันเป็นสถานที่ที่โคตรโง่เลยเว้ยไอ้ถังน้ำมันอะแต่กูว่าไม่มีใครมาอยู่หรอกจริง
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยข้างหน้ามึงเลยเจมส์มา
รถรถรถมารถมา
เหี้ย
เห็นมึงมาเห็นมึงวะมาเห็นมึงปะ
เห็น
เจ็ด
กูยิงไล่ก่อนกูยิงไล่ก่อนไล่ควายเหี้ยกูไล่ควาย
รถรถมันจะระเบิดรถมันจะระเบิดรถจะระเบิด
ช่างหัวมันให้มันไปยิงไอ้เหี้ยตีนั้น ให้มันไปยิงไอ้เหี้ยตีนั้นเออ มึงยิงกันตรงไหนเฮ้ยบูม
ไล่มันไล่มันฮะ
ข้างหน้าเรามันมีศพนอนอยู่มึงคิดว่าถ้าถ้ากูวิ่งไปตรงนั้นแล้วกูไปรู้แล้วกูวิ่งกลับมาทันปะวะ กูวิ่งไปนะ
เออเออ
เออเออ
บูมอยู่นี่นะ
รถรถระเบิดไปแล้วนะ
เออช่างหัวมันเพราะว่ามันมันมันมีตี้ไปก่อนหน้านั้นไง
ทำไมทำไม ทำไมไอ้ลักกี้มันโหดจังวะ
เดี๋ยวกูดูที่อื่นให้
กูว่าตรงเนี้ยมีมีของ
ตรงนี้มีรถป่ะนี่นี่คือรถ
มียาเจมียาในหอมียาในหอมียาในหอ
เออช่างหัวแม่มันไอ้เหี้ยตรงตรงเนี้ยมีศพ นี่นี่ตรงนี้เลยเนี่ยบนเขาเหี้ยเนี่ย
นี่ไงกล่องกล่องกล่อง
เออ
มีสองกล่องสองกล่อง
เนี่ยสองกองอู้ยาครับ
เออดี เดี๋ยวกูวิ่งไปด้วยวิ่งวิ่งเรียบเรียบรั้วมากูว่าไม่มีใครเห็นหรอก
จะไม่ของแต่งกูมันเยอะเกินไปว่ะ
ผมเนี่ย ในหอนี่มียาผม มีกล่องทางซ้ายเอ็ม
เออกูเห็นละ
มีกล่องข้างหน้านะ
อู้ยาเจ็ดอันบูม
เออวิ่งไปอยู่
มีกล่องข้างหน้ามีอันหนึ่งอ่ะหันซ้ายอ่ะ
ช่างหัวแม่งเลยนี่ก็พอแล้วไอ้เหี้ยนี่โคตรอิ่มเลย
ข้างหน้ามีกล่องบุม
ไหนหน้าเนี่ย
ซ้ายซ้ายเนี่ยเออนั่นแหละ
โอ้ย เหมือนเก็บไปแล้วแตกชัวร์เลยวะ
โอ้ยเหี้ยเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนพวกมึงเหมือนพวกมึงแบบ comeback แล้วอะตื่นแล้ว
มัน มันกูมาเก็บแล้วกูก็ตายตามแม่งเลย
ยักษ์ตื่น
ยักษ์ตื่นแล้ว
เหี้ยใช้คายิงหัวด้วยวะ
โอเคงั้นกูวิ่งกลับไปนะ ดูดูมันยิงกันยับเลยอะดูมันยิงกันยับเลยอะ
เฮ้ยกูว่ามึงไม่ต้องหามันนะเล่นทางเนินทางซ้ายมันก็ได้นะเนินเนี้ยที่กู mark อะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยเนินทางภูเขาข้างหน้ามึงน่ะเห็นปะน่าเล่นนะ ไม่ได้ลูกนี้ดิอีกลูกนึง
เฮียมันก็ต้องดูลูกนี้ก่อนปะวะ
ที่เล่นเยอะอยู่นะแต่ไปลูกข้างหน้านั้นน่ะ เห็นยังมีรถให้มึงเล่นอีกนะน่าเห็นปะ มีรถให้ขับอีกขวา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 หันขวาดิ
ไหนว่ารถ ไหนวะ
หันขวาขวา เห็นรถยังเห็นรถยัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
จะมีพวกเฮียที่แบบค่อยๆแอบเข้าวงเหมือนเราปะวะ บอยบูมมึงดูข้างหลังดิ
อาจจะ
ฮึบนั่นไงเหี้ยถังน้ำมันรักเราไอสัตว์กูบอกแล้ว
กลับไปถังน้ำมันนะ
บูมมึงว่าขวาเรามีปะวะ
ไม่เรียบรู้อ่ะไม่เรียบรู้อ่ะ
มีมีกูว่ามีหรอกเยี่ยนอยู่กันเต็มเลยสัตว์
ถังน้ำมันแมน
โอ้นี่นี่มี ถ้ามีสไนเก็บเสียงนะมึงไอ้สัตว์
โอ้ยรถจอดในนั้นเต็มเลยหอบังคับการนะมึงดูดิ
เออนั่นแหละให้พ่อมันเล่นไป
โอ้แม่งมันจะถูกยิงตายตรงนี้
เฮ้ยเรา
กูไม่
เรา เรานอนเราขึ้นไปนอนข้างบนไม่ได้หรอวะถังน้ำมันอ่ะ
ไม่ได้เฮีย ถังน้ำมันแมนเฮ้ยเฮียรถคันนั้นมาไงอะ
รถอะไรรถคันนั้นรถไม่ใช่รถนะรถซากรถ
ขวามือเนี่ย โอเคโอเค
อาจจะชนะก็ได้นะ
เนี่ยเนี่ยเหมือนที่ไอ้บูมบอกให้อยู่นอนข้างรถแล้วก็โดนยิงตายโหงเลย
ใครจะไปรู้ว่าใครจะไปคิดว่าไอ้เหี้ยตรงถังน้ำมันมันก็มี มีคนมาพวกกูเนี่ย
เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีหมวกไงวะ
หมวกอะไร
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปลี่ยนไงเปลี่ยนไง
หมวก หมวกมารุโกะ มารุโกะ
กดอะไรลบกดอะไรลบ skin
คอน control คลิกซ้าย control คลิกซ้ายหรือเปล่าแล้วก็ shift คลิกซ้ายกูจำไม่ได้ ถอดหมวก
ไอ้เหี้ยนี่มันสูตรที่มึงแย่งบวกสามกูดิ
ชิคชิคชิค
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วอ๋อไม่ได้เหรอ
ขอโทษ
เอาเอาเด็ดเพื่อเอาเด็ดคลิกซ้าย
ไอ้ไอ้ พอได้แล้วล่ะ เทคนิคการทำให้หมวกไม่แตก
เฮ้ยครับผม
เทคนิคทำให้หมวกไม่แตกคือถอดหมวกก่อนเลยเหี้ย
มึงโดนโดนไปจากทางขวาใช่ปะ
เออ
ถอดหมวกถอดหมวก
ไอ้แต่แต่กูไหวตัวทันนะกูถอดหมวกหมวกกูเลยไม่มีวันแตก
อ๋อ
รู้
กลับไปเก็บหมวกกลับไปเก็บหมวกกลับไปเก็บหมวก
อนาคตไอ้นาง
เฮ้ยมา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 
คาตาคาตาคุริ
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ไอ้บูมมาอยู่เหลี่ยมนี้บูม
เออกูเติมเลือดเก็บหมวกก่อนไอ้สัตว์เลยตีหมวกร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับไปเก็บหมวก
เฮ้ยไม่เสียกำไรนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็ยังอยู่ไอ้เหี้ยแคมป์พยาบาลหาเหี้ยอะไรเลย
ไม่เสียกำไร
เฮ้ย
เทคนิค
เดี๋ยวไอ้บูมถอยหลังไอ้บูมถอยหลังบูม มันมันอยู่ตรงไอ้เหี้ยเนินเหี้ยนั่นแหละ
มึงดูพยาบาลมึงดูมึงดูพยาบาลมาหัวมึงจะแตะหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยอยู่บนไอ้เหี้ยเนินไอ้เหี้ยบอยเป๊ะ
นี่จะบ่อยเป๊ะ
ใคร
คิดแบบคิดแบบคนส่วนมากไอ้เจม
มันอยู่ในนั้นแหละบูมมันอยู่ในนั้นแหละอย่าไปยุ่งกับมันนะ
กูหัวมันไอสัตว์มัน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นั่นแหละไอ้เหี้ย แต่ในความ
รู้สึกว่าเอาตั้งแต่คลิกซ้ายมาลองเปลี่ยนสีบ่อย
ไอ้ยามงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูวงดูวงก่อนมึงดูวงกันดิเหี้ย
กูจำไม่ได้อะ shift alternate control ที่อะไรคลิกซ้ายอะ
ไอ้บูมบูมบูมดูดูรั้วนะ
เฮ้ยมีคนวิ่งมาเกมมีคนวิ่งมา
หุ้ย
คนตก
มันวิ่งมาจริงเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เสียงไอ้นี่บุมเสียงลูกเห็บ
เฮ้ยหลงมาหาแม่
ไอ้เหี้ยมันลูกเห็บไอ้บูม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 คานตามกูมา
พ่อเลย
ตามกูมาตามกูมา วิ่งเลยก็ได้นะ
ไหน
กูกูจะอยู่ตรงนี้นะ
มึงขาเอ้ยมึงขามันจะพุ่มทางซ้ายเจม
ซ้ายไอ้บูมไปเลยบูมบูมไปซ้าย
มันจะมีมันจะมีพุ่มมันจะมีพุ่มอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยจะมีพุ่มเยอะไว้ที่กู mark อะ
ไม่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  กูเชื่อว่าไอ้เหี้ยในพุ่มมันต้องเช็คเว้ยแต่ไอ้เหี้ยโง่แบบกูเนี่ยมันจะไม่เช็ค เอาดิกูกูพนันไอ้เหี้ยเอาดิ
บุมขาในพุ่มไปพุ่มข้างหน้าไหมบุมหนักข้างหน้ามีพุ่มเห็นปะ เออพุ่มมาบุม
เปลี่ยนสีหมวกไงเนี่ย
ให้มันยิงให้มันยิงกัน
วิ่งวิ่งบุม
เออนั่นแหละให้มันยิงกันให้มันยิงกัน
กูดูก่อนกูดูกูดูกูดู
เอาไปดิไป
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ซ้ายมือมึงเห็นป่ะมันอยู่ในโกดังใหญ่ไอ้ป่ะ
กูแล้วกูแล้วกู
โกดังใหญ่ป่ะ
ที่ถ้ากูไปเก็บเสียงแล้วหมูก็แตกไอ้สัตว์ แม่สีหมวก
ไร ไรเหี้ยถือ เอ ดับเบิลยู เอ มันไปไหนวะ
กูไม่รู้แต่มันยิงแต่มันยิงหมวกกูไปแตกกูรู้ว่าเหี้ยนี่
เข้าบุมบุม
กูถอนหัวยิง
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยบุมวิ่ง
มาจากมาจากเขามาจากเขาบุ้ม
เฮ้ยไอ้โอ้โหแม่งมันไม่แม่นเลยว่ะพวกมัน
กิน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 
ถ้าเป็นไอ้เหี้ยแล้วกูก็แตกไปนานแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตัวเดิมเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไง
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
เฮ้ยไอ้บุ้มจะทิ้งกู
ไอ้ตัวเดิมเลยกูแค้นมันว่ะ
ตรงไหนตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
รอบนี้มันเอาหัวกูไปด้วย
ตัว
ตัวเดิมเลย
ไม่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ข้างหน้ามึงนี่แหละแถวนี้แหละ
ก็น่ามึงเลย
แถวนี้แหละเจมมันจะวิ่งมันวิ่ง
ป้า อยู่ทำเหี้ยอะไรข้างกำแพงไอ้สัตว์
มันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวด้วยนะ
เฮ้ย อยู่ทำเหี้ยอะไรข้างกำแพงเรา
รอบแรกมันเอาหมวกกูไม่ได้รอบนี้มันออกไปเลย กูแก้ยังเลยตัวเดิมเลย
ตัวเดิม
กูหันไปพวกกูหันไปกูเห็นมันยืนอยู่ไอ้
เหี้ยดี โอ้ยแผงถังน้ำมันกู
ไอ้เหี้ยอสูรซีโร่ไอ้เหี้ย อสูรซีโร่กูไม่ไม่เล่นแล้วเกมกากไอ้เหี้ย
ชีวิตเป็นคนลำบากไอ้เหี้ย โอ้ ศูนย์ซีโร่
สี่
อสูรซีโร่มาแล้ว